ครับ
เจอกันวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์เนี่ยสดๆร้อนๆเลยอาจารย์ จี ดี พี ก็เพิ่งออกมานะไตรมาสสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยขยายตัวได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาเป็นว่าปีที่แล้วเราอ่ะก็
อืมอืม
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้นเองนะคะ
อืมอืม
เลยต่ำสองด้วยแล้วก็ปีนี้ก็มองว่าที่เคยว่าจะแตะสามก็น่าจะแค่
ครับ
สองจุดเจ็ด เท่านั้นไม่รู้เดี๋ยวจะจะต่ำหรือเปล่าแล้วต่ำวันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
ครับ
วันนี้ก็เป็นภาพที่เหมือนที่อาจารย์ตามมาตลอดเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ภาพที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนค่ะ
อืมอืม ครับ ใช่ใช่ก็ใกล้จะเป็นคนป่วยแห่งเอเชียแบบไม่รู้นะ
ค่ะ
คือในประวัติศาสตร์เนี่ยที่เขาเรียก ประเทศในเอเชีย ที่เป็นคนป่วยแห่งเอเชียนะคือฟิลิปปินส์
อืม
นะประเทศอื่นก็ไม่เคยได้ยินนะ
ค่ะ
อาจจะมีบ้างเล็กๆแต่ว่า สิงคโปร์เนี่ยเขาป่วยยาว นะ
อืม
สมัยมาร์คอสสมัยอะไรต่างๆซึ่งเป็นเผด็จการนะแล้วก็ประเทศไม่พัฒนา
ค่ะ อืม
ถูกคนอื่นแซงหมดนะ เขาเพิ่งมาฟื้นตอนหลังตอนที่เปลี่ยนเป็นกลับมาเป็นประชาธิปไตย
อืมฟิลิปปินส์นะคะค่ะ
นะ แล้วก็ตอนหลังนี่ก็ดีขึ้นดีขึ้นนะแต่เดี๋ยวจะพูดต่อไปได้นะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องว่าวันนี้ก็พูดถึง ทั่วเอเชียเลยประเทศหลักๆนะที่ที่
อืม ค่ะ
working ได้นะเราไม่พูดถึงพวกบังคลาเทศ ปากีสถานอะไรพวกนี้ศรีลังกาไอ้พวกนี้ยัง
อืม
ยังเศรษฐกิจยังยังตามหลังเยอะเกินไปนะตลาดหุ้นก็ยังแทบจะไม่ฟังก์ชันนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือเป็นโฉบเลยนะจากตะวันตก
อืมโฉบทั้งเอเชียเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
จากตะวันตกเริ่มจากอินเดียไปจนถึงญี่ปุ่น นะประเทศหลักๆทุกประเทศแล้วก็ก็เป็นการโฉบนะไม่ได้ดูรายละเอียดมากแต่ว่าภาพใหญ่เนี่ยมันก็พอเห็นนะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ดูจาก ตัว qualitative ด้วยนะคือดูว่าตัวเลขเป็นยังไงนะเติบโตเป็นยังไง
อืม
นี่เอาเฉพาะตลาดหุ้นนะนะ
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไร ผมก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็ตามกันไปนะ
อืม
ตลาดหุ้นในระยะยาวก็ตามเศรษฐกิจนี่แหละนะ ก็ ก็โฉบดูประเทศแรกก็คืออินเดียนะ
ค่ะ
อินเดียเนี่ยเป็นประเทศซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าไม่อยากศึกษาเนื่องจากว่าอาจจะมองคล้ายๆกับปากีสถานหรืออะไรพวกพวกที่แบบว่ายังยังไม่ไม่รวยพอที่จะมา สนใจเรื่องตลาดหุ้นนะ
อืม
แต่ปรากฏว่าดูย้อนหลังไปสิบปีตกใจนะว่าเฮ้ยอินเดียเขาจริงๆเขา มามาเงียบๆนะสำหรับเราเนี่ยแต่ว่า
อืม มามืดเลย
ถึงวันนี้เงียบไม่ไม่ไม่เงียบแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้เริ่มแบบดังเริ่มดัง
อืม
ตอนนี้ศักยภาพอินเดียหรือว่าสถานะของอินเดียในในสังคมโลก นะซึ่งตอนนี้สังคมโลกก็ เป็นเรื่องของ geopolitics เยอะนะ
ค่ะ
อินเดียตอนนี้เห็นชัดว่าเขาขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่เติบโตมาสิบปีนี้ก็ช่วยให้เขา
อืม
ตอนนี้จ่อคอหอยนะ ทั้งญี่ปุ่นและ เยอรมันนะตอนนี้
ค่ะ
อเมริกาที่หนึ่งจีนที่สองที่สามกลายเป็นเยอรมัน
จีนที่สอง ค่ะ
เพิ่งเพิ่งแซงปีปีเนี้ยหรือปีอะไรเนี่ย ญี่ปุ่นรองเป็นอันดับสี่แล้ว
อืม
ตอนนี้อินเดียอันดับห้าแต่ว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่กี่ปีเนี่ยสามสี่ปีเองนะแป๊บแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเราเผลอแป๊บเดียวอินเดียอันดับสามของโลกโอ้โหมันไม่ธรรมดานะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ใช่อันดับสามของโลกแค่เศรษฐกิจใช่ไหมเพราะว่าเทคโนโลยีเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาก็ยิงจรวดได้นะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องนิวเคลียร์ไม่ต้องพูดถึงเขามีมานานแล้วนะแล้วก็จะส่งจรวดไปดวงดาวดวงจันทร์ดวงอังคารกันเหมือนกัน
อืม
นะ low cost ด้วยอะไรด้วยคือ คือเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมันดูเหมือนกับว่าปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าอินเดียจะมีบทบาทเยอะมาก และตอนนี้
ค่ะ
geopolitics คือทั้งจีนและอเมริกาเนี่ยไม่มีใครกล้าไป รบกวนอินเดียเลย
อื
มีแต่จะจับมือเพราะว่าสองข้างนะจีนกับอเมริกาเขาแข่งกันเขาก็ต้องหาเพื่อน
ม ค่ะ
อินเดียก็เป็นเพื่อนทั้งคู่
อ่า
นะ เยอรมันไปไปซื้อ น้ำมันราคาถูกจากรัสเซียก็ซื้อไม่กลัวไม่กลัวว่าถ้าจะซื้อเดี๋ยวอเมริกามา sanction เพราะอเมริกากลัวเหมือนกันถ้าไป sanction ก็เข้าทางเลย
อืม
อเมริกาก็ต้องมาจับมือ พูดง่ายๆกลายเป็นว่าอินเดียรับทรัพย์ นะแม้กระทั่งการลงทุนซึ่ง หนีจากจีนก็ไปอินเดียเยอะหมายที่สุดจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ยังอาจจะอะไรนิดหน่อยเพราะว่า
อืม ค่ะ
คือผู้ก็พูดอะอินเดียก็ยังล้าหลังกับกับประเทศหลายประเทศที่ ที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีเก่งทางด้านการผลิตอะไรต่างๆ
อืม
จะมาอย่างเวียดนามอย่างไรนะแต่อินเดียตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่ จะสังเกตเห็นว่าพวกตัวใหญ่ๆเช่น Apple อะไรพวกเนี้ยจะเริ่มมาตั้งโรงงาน
ค่ะ ใช
นะเอาเป็น่ว่า อินเดียนี่ก็ กลายเป็นว่าตอนนี้โอ้โหโดดเด่นสูงส่ง
เหมือนเดอะสตาร์มากเลยนะคะอาจารย์
เอ่อคล้ายๆจีนตอนขึ้นมาใหม่ๆอาจจะยังไม่เท่าแต่ว่าก็ก็มาแรงมากแล้วก็ประเด็นก็คือว่าเขาไม่ได้หยุดแค่นี้
ค่ะ อืม
เพราะว่าอินเดียยังจนมากอันที่สองก็คือว่า คือปัจจัยในการผลิตอะไรต่างๆเขายังเติบโตนะ
อืม
เพราะเศรษฐกิจยังเติบโตแน่นอนต่อหัวก็ยังโตเพราะว่าอ่าตอนนี้เด็ก
ค่ะ
ในประเทศอินเดียนะส่วนใหญ่เป็นเด็กผมคิดว่าเกินหนึ่งในสามเป็นเด็ก
อืม
นะเยอะมากเพราะว่า อินเดียตอนนี้ก็ยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าคนจะมาคุมกำเนิดนู่นนี่
ใช่ อย่างจีนยังอย่างจีนยังมีแล้วเนาะอาจารย์คุมกันจนเขาต้องการให้มีเพิ่มแล้วตอนเนี้ยเออ
ใช่ไหม จีนจีนเขา จีนเข้าไปแล้ว จีนตอนนี้เหมือนประเทศ พัฒนาแล้วนะ
ค่ะ
รายได้เขาก็เป็นพันเป็นเป็นหมื่นแล้วนะหมื่นต้นๆละถือว่าอยู่ในประเทศกลุ่มรายได้สูงแล้วนะ
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าอินเดียเนี่ยผมย้อนดูย้อนหลังไปเนี่ยสิบปีนะเอาเอาแค่สิบปี
ค่ะ
บวกขึ้นมาสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมสูงมาก
สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นสามเท่าสามจุดสี่เท่าละ ภายในสิบปีนะสิบปี
ค่ะ
ปีนึงก็สิบสามเปอร์เซ็นต์แบบทบต้นบวกปันผลอีกสักสามก็สิบหกโอ้โห
อืม ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ติดต่อกันสิบปีนี่โอ้โห
โอ้
น้อยนะที่จะทำได้นะนี่คือ
ผลตอบแทนดีมาก
ประเทศที่แบบว่าตลาดหุ้นยอดเยี่ยมละแบบอเมริกาแบบอะไรสมัยก่อนด้วยนะแบบเมืองไทยสมัยก่อนก็ยังสู้ไม่ได้นะทุกประเทศอ่ะช่วงที่กำลังเติบโตแรงๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
ถึงจะโดดอันนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะและตอนนี้ก็คิดว่าเดิมทีเราบอกว่าอินเดียลงทุนไม่ได้ตอนนี้ต้องบอกว่าลงทุนได้นะแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปนะคนเข้าใจว่าเออผมไปไม่ไม่ไม่ไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องศึกษามากกว่านี้เรายังไม่รู้ไม่พอแล้วตอนนี้มันขึ้นมาตลอดเราไม่ชอบหรอกเวลาเข้าไปลงทุนแล้วมันในขาขึ้นมากๆเนี่ยเรากลัวมัน
อืม
correction หรืออะไรแล้วแต่
ค่ะ
ถึงแม้ทุกอย่างจะดี ก็รอนิดหน่อยถ้าเกิดพลาดบอกว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆเราไม่ได้ลงก็ช่างมันเพราะว่า
อืม อืม
เรากลัวขาดทุนอ่าเรากลัวขาดทุนกำไรเนี่ยเท่าไหร่ไม่ว่ากันแต่ขาดทุนไม่เอา
ค่ะ อืม กฎแบบของบัฟเฟตเลยใช่ไหมคะอาจารย์ต้องห้ามขาดทุน
ถ้ามีโอกาสขาดทุน อ่าถ้ามีโอกาสขาดทุนเพราะเราไม่มีอะไรเสียนะเราอยู่เฉยๆแล้วก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้เดือดร้อน
ค่ะ
แต่เข้าไปแล้วต้องไปขาดทุนเพราะฉะนั้นต้องต้องรอนิดหน่อยศึกษาหน่อยแต่โอกาสเข้าไปผมว่ามีสูงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช้าหรือเร็ว อ่ะประเทศที่สองเอามาเลเซียแล้วกันผมยังไม่อยากเข้าใกล้ประเทศไทยเดี๋ยวเอาไทยๆนะมาเลเซียเนี่ยจริงๆ
อืม ค่ะ
เคยเป็นดาราของโลกเลย
อืม
เขารองจากสิงคโปร์เขาคนจีนเยอะนะสามสิบเปอร์เซ็นต์มีอินเดียอีกอะไรอีก จะมาเขาก็เติบโตเร็วมากแล้วก็เป็นเคยอยู่ภายใต้อังกฤษ
อืม
ซึ่งเขาวางระบบดีเป็นประชาธิปไตยเป็นนู่นเป็นนี้แล้วก็มีธุรกิจที่ ต่างชาติมาลงทุนพวกอังกฤษอะไรมาลงทุน มีสมัยก่อนก็มีพวกยางมีปาล์มน้ำมันมีอะไรเป็นเป็นกึ่งกึ่งเกษตรแต่ว่าเป็นเกษตรทันสมัยนะ
อืม
ช่วงหนึ่งเขาพอๆกับเมืองไทยเลยนะประมาณสักย้อนหลังไปสักสามสิบปีมั้ง นะแต่หลังจากนั้นเขาแซงริ้วเลยจนตอนนี้ก็นำประเทศไทยไปสักเท่าตัวในแง่ของ
อืม
per capita รายได้ต่อหัวเขาดีกว่าไทยเยอะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเศรษฐกิจยังไม่ใหญ่มากเพราะเขามีคนแค่สามสิบ สามสิบกว่าล้านคน แล้วจริงๆเขาคนเขาก็ยังเติบโตเพราะ คนมุสลิมเขาก็ยังมีลูกเยอะยังเป็นสังคมอ่อนเยาว์
อืม
แต่ปัญหาตอนหลังเนี่ยมันมาอยู่ที่ว่าเรื่องของการเมืองเรื่องประชาธิปไตยเรื่องประชาธิปไตยก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าก็มีอะไร
การเมือง ค่ะ
อ่าที่ที่ ถ่วงไว้เยอะดึงไว้เยอะ แล้วก็เริ่มมีคอร์รัปชันมีอะไรต่างๆเริ่มเละพูดง่ายๆไอ้นายกใช่ไหมติดคุกเพราะว่าเรื่องไปลงทุนเอาเงินกองทุนไปลงทุนต่างประเทศอะไร
อืม
แล้วก็ ถูกติดคุก
ค่ะ
ผู้นำฝ่ายค้านคนหนึ่ง ตอนนี้เป็นนายกก็ก็ติดคุกเหมือนกันเพราะว่ามีคดีไปเกี่ยวกับสังคมนะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที อะไรเนี่ยนะผิดหลักการก็ติดคุกซึ่ง ซึ่งสำหรับเรื่องพวกเนี้ย ต่างประเทศที่เป็นอารยะหน่อยเขาบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะต้องมาติดคุกอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องความความชอบทางเพศส่วนตัวเนี่ยคุณจะไปจับเขาติดคุก ใช่ไหมมันเริ่มย้อนกลับเริ่มย้อนกลับ ตอนนี้มาเลเซียก็ หดหู่ไปเยอะเลยนะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบปีนะ
ค่ะ
หายไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่เท่าเท่าเดิมนะเมืองไทยยังประมาณเท่าเดิมของเขาลบไปสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ้อ ค่ะ ยิ่งกว่าไทยอีก
แล้วก็เศรษฐกิจ ไม่ใหญ่พอพอไม่ใหญ่พอมันไม่ไม่มีบริษัทใหญ่ๆที่ต่างชาติจะไปลงทุนนู่นนี่
อืม
หรือบริษัทใหญ่ๆก็ไม่ใหญ่มากเพราะว่า มันถึงให้คุณ monopoly ทั้งประเทศมันก็ไม่ใหญ่ แต่ถ้าประเทศใหญ่ๆเนี่ยอย่างเวียดนามอย่างไทยก็ยังมีศักยภาพว่าประเทศไอ้ไอ้คนที่เด็ดโดดเด่นชนะคนอื่นหมดเนี่ยมันก็มีตลาดใหญ่
อืม
มันก็โตโตไปเยอะๆ
ค่ะ
อันนี้เขาไม่มี เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นมาเลเนี่ยหมดหวังไม่ค่อยไม่ค่อยมีมีมีหวังและผมก็ไม่อยากลงเพราะหา super stock ยากนะประเทศเล็กเกินไปอ่ะต่อมาสิงคโปร์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิงคโปร์นี่ก็โอ้โหแบบ สุดยอดถ้าในแง่ของการบริหารประเทศ
จริงๆมองเรื่องเศรษฐกิจดูดีมากนะคะอาจารย์
ในแง่การเติบโตนี่มันดีซะจนแบบโอ้โหทั่วโลกนี่ต้องยอมรับเขา
อืม ค่ะ
นะการบริหารงานการอะไรคนสิงคโปร์ตอนนี้รวยที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะ
อืม อืม
ไม่แพ้พวกอเมริกาพวกอะไรเลยแต่ว่าเขามีคนแค่ไม่กี่ล้านคนเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ยังไงก็ยาก ที่ใหญ่หน่อยก็มีแบงค์เท่านั้นเพราะแบงค์เขาเป็นศูนย์กลาง แบงค์สิงคโปร์นี่ทำธุรกิจทั่วเอเชียทั่วโลก แต่ว่าอย่างอื่นทำไม่ได้เพราะว่า บริษัทไม่ใหญ่พอเขามีไฮเทคแต่ว่าก็ยังไม่ยังเริ่มต้นยังไม่ให้ใหญ่อะไรเพราะถึงว่าประสบความสำเร็จก็ขายคนสิงคโปร์ไม่ได้เพราะคนสิงคโปร์มีคนนิดเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ก็ยังยาก สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจดีทุกอย่างดี ศักยภาพดีสูงส่ง ขนาดรวยอย่างนี้เขายังเติบโตอยู่เลยคิดดูนะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิบปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไม่ไปไหนหรอกบวก สี่เปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่บวก
ค่ะ
พูดง่ายลงทุนหุ้นในสิงคโปร์รับแต่ปันผล แล้วถ้าจะลงได้ก็มีแบงค์เท่านั้นเองที่จะพอไหว
อืม ค่ะ
แต่ก็แบงค์เราก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าสิงคโปร์ประเทศดียอดเยี่ยมแต่ว่าตลาดหุ้นไม่ไปไหนมันเล็กเกินไปนะประเทศแบบนี้ลงทุนยาก
อืม ค่ะ
ฟิลิปปินส์ <coughs> ฟิลิปปินส์นี่เป็น สมัยผมเด็กๆนะเขาเป็นดาราคนไทยเนี่ยที่มีเงินหน่อยต้องส่งลูกไปเรียน
อืม
สิง
เรียนฟิลิปปินส์ค่ะเพราะได้เรื่องภาษาอืม
ฟิลิปปินส์ อ่าเพราะเขามีภาษาอังกฤษเป็นหลักอ่าแล้วก็เขาก็มีมหาลัยอะไรต่างๆพอใช้ได้ละแล้วผมจะมีเพื่อนที่จบ
ค่ะ
เมื่อวิศวะที่ฟิลิปปินส์กลับมาทำงานด้วยกันอะไรต่างๆ แต่หลังจากนั้นแล้วจบนะเพราะว่า กลายเป็นประเทศที่ จริงๆเผด็จการก็คือมาโกสเดิมทีก็มีเลือกตั้งมีอะไรแต่ว่าการเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าเป็นเป็นเป็นประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
พอได้อำนาจเขาก็รวบรวบรวบ ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้ประเทศนี้คอร์รัปชันเยอะนู่นนี่นะ
อืม
ไม่พัฒนาไม่อะไร ไทยเริ่มแซงแบบเขาเป็นคนป่วยแห่งเอเชียตอนที่เราแซงก็เนี่ยเขาเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย
ค่ะ อืม
ไม่เศรษฐกิจไม่ไปไหนคนก็เกิดเยอะนะ คนตอนนี้เป็นร้อยล้านแล้ว
อืม
นะแต่ว่าไม่พัฒนานะตอนนี้คนก็ต้องไป หากินต่างประเทศเพราะภาษาดีนะภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ก็บวก แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น แปดเปอร์เซ็นต์ สิบปีปีนึงก็
สิบปีศูนย์จุดแปดอ่า
จุดแปด จุดแปด
ก็ค่อนข้างต่ำ
จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือพูดง่ายๆไม่ไปไหนหรอกนะ
อืม
แต่ว่าตอนหลังๆนี่หลังจากที่บาโกสไปแล้วเขาเริ่มเป็นประชาธิปไตย อ่า ไม่มีการรัฐประหารเลยนะหลังจากนั้นเป็นยี่สิบปีแล้วมั้งยี่สิบไม่มีไม่มีการทำรัฐประหาร
อืม
ก็เขาก็ดีขึ้นเยอะๆตอนนี้ดีแบบ
ค่ะ
ลองๆละใกล้ใกล้ไล่มากับอินโดละนะหมายความว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่มันยังช้าเกินไปเพราะ
อืม
ฟิลิปปินส์ยังจนเยอะ
ค่ะ
รายได้น้อยกว่าเราเยอะนะ
อืม
แล้วก็คนก็ยังเกิดเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะ ได้แค่เนี้ยจุดแปดแต่ว่าดีขึ้นกำลังดีขึ้นแต่ว่ายังหาบริษัทเด่นๆไม่ค่อยได้หรอกเพราะเศรษฐกิจก็ยังไม่ใหญ่พอแล้วเขาก็จะมีปัญหาว่าคนก็ไม่อยากอยู่ในประเทศเพราะหากินลำบากก็ไปได้ทั่วโลกภาษาดีใช่ไหมขนาดฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าคุณจ้าง
อืม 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 ค่ะ
maid ฟิลิปปินส์เนี่ย เขาคิดคุณสองหมื่นสามหมื่น ถ้าจ้าง
อืม
พม่าก็จะหมื่นกว่าอะไรเงี้ยหรือหมื่นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเขาก็มีรายได้จากพวกนี้พอใช้ได้นะแต่ว่าโอกาสที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเพราะคนในในฟิลิปปินส์เนี่ยผมว่าเขาจะออกมานอกประเทศเยอะเพราะหากินง่ายกว่า
ค่ะ เยอะอืมอืม
มันก็เลยคนที่จะพัฒนาในประเทศมันก็น้อยลงเพราะว่าใช่ไหมอ่าเพราะเขามีโอกาสมากกว่าอ่ะฟิลิปปินส์ก็ยังไม่ถึงจุดนะ
อืม ค่ะ ก็ดูดีขึ้นแต่ยังไม่น่าสนใจว่าจะเข้าไปลงทุนถูกไหมคะอาจารย์อืม
แต่ว่าตอน ใช่ใช่ยังยังยังนะแล้วก็สิบปีที่ผ่านมาก็ยังไม่โดดเด่นนะแต่ว่าหายจากการเป็นคนป่วยบางคนก็บอกมีศักยภาพแต่ผมว่ายังนะ
ค่ะ อืม อืม
อินโดนีเซีย
อ่านี่ก็คนพูดถึงเยอะนะอาจารย์ตอนนี้
อินโดนีเซียตอนเนี้ย อ่าคนพูดเยอะเพราะว่าคนเขาอันดับสี่มั้งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ประชากร
อเมริกาจีนอินเดียแล้วก็น่าจะอินโด
สูง อินโดนีเซียเนี่ยแหละอันดับสี่ของประเทศ
สองร้อยล้านสองร้อยกว่าล้านน่าจะสมัยก่อนยังมีรัสเซีย
อืม
แต่รัสเซียตอนหลังมันหายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะแตกประเทศก็เลยลดน้อยกว่า อินโดตอนนี้ศักยภาพของรัสเซียสู้อินโดไม่ได้นะ เอาเป็นว่า อินโดเนี่ยก็สิบปีที่ผ่านมาก็โต ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เยอะนะเท่ากับทบต้นปีละประมาณ
อืม
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
สี่จุดแปด บวกสามก็เจ็ด
ปันผลใช่ไหมคะอ่า
เจ็ดจุดแปด บวกปันผลสาม
ค่ะ
ถือว่าโอเคนะ ถ้าตลาดหุ้นที่ได้ผลตอบแทนสิบปีติดต่อกันปีละ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า กลางๆละใช้ได้
อืม
นะกลางๆแต่ว่าแต่พอดูเนื้อในเข้าไปหน่อยอ่า สิบปีเนี่ยหกปีแรกไม่ค่อยดีมันถึงได้น้อยไง แต่ว่าถ้าไปเอาแค่สี่ปีหลังเนี่ยสี่ห้าปีหลังเนี่ย
อืม เพิ่งมาดู ค่ะ
โอ้แต่อินโดนีเซียนี่เขาเพิ่งเพิ่งขึ้นมาสี่ห้าปีหลังตอนที่เริ่มมีสงครามการค้ามีนู่นมีนี่
อืม
แล้วก็เริ่มคนเริ่มบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวเนี่ยประเทศที่คนเยอะๆเนี่ยมันเป็นแหล่งเพราะตอนนี้แรงงานมันขาดแคลนนะเขาต้องย้ายอพยพเออพวกโรงงานต่างๆอะไรต่างๆ
อืม
เข้าไปคนก็เข้าไปลงทุนเพราะว่าถ้าคนเยอะ เดี๋ยวจะได้ไปผลิตสินค้าขายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาได้พวกนี้เยอะ ก็เลยโดดเด่นขึ้นมาตอนนี้เขาสามารถแข่งได้แล้วว่าเฮ้ยจะไปชวนอีลอนมัสก์มา
อืม
ผลิตรถยนต์
อืม
เหนือกว่าไทยด้วยอ่าทั้งที่พูดถึงการผลิตเขายังไม่ได้เก่งอ่ะแต่ว่า
ค่ะ
คนเขาเยอะไง
คนพร้อม อา
แต่แล้วก็อาจจะมี
มีประชากรพร้อม
แร่ธาตุอะไรก็ว่าไปแต่คนน่ะสำคัญเพราะคนเยอะ
ค่ะ อืม
คนตั้งสองร้อยกว่าล้านคนเนี่ยต้องมีคนรวยที่จะไปซื้อรถไฟฟ้า อีลอนมัสก์ก็จะได้พวกนี้ไงใช่ไหมเขาก็
อื ม
คิดอยู่ว่าจะไปอินโดไหมแต่ในอีกด้านนึงก็บอกเฮ้ยแต่อินโดผลิตเอาไปแข่งกับคนอื่นไม่ได้ขายในประเทศได้แต่
อืม ค่ะ
เวียดนามเนี่ยอาจจะได้เพราะคนเขาเก่งเขาผลิตเก่ง
ค่ะ
ต้นทุนถูกขายทั่วประเทศทั่วโลกได้อ่ะแต่ไทยนี่เราก็บอกเราเราก็เก่งเพราะเราเป็นศูนย์กลางรถยนต์
อืม อา เราเคยเป็นศูนย์กลางรถยนต์มาก่อน
แต่ดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่า บ้านเราเนี่ยเก่งก็จริงแต่คนงานหายากแล้วก็ค่าแรงสูงไม่คุ้ม
อืม ค่ะ
<laughs> เขาก็ฟังฟังไปอย่างนั้นอ่ะคงไม่มาหรอกนะคิดคิดนะแต่ว่าก็มีจีนมาเพราะตอนหลังเราก็ใกล้เคียงกับจีนมากขึ้นสนิทกับจีนมากขึ้นแล้วก็อยู่ใกล้กันอะไรกัน
อืม ๆ
แล้วก็เนี่ยจีนก็หาพวกด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นก็ก็เดี๋ยวดูต่อไปนะแต่ว่าอินโดเนี่ย
ค่ะ
แค่สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาโตขึ้นมา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แปลว่าโตเข้ามาต่อปีนะสิบเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
โอ้ ก็สูงเหมือนกันใช่
ถ้าลงทุนในอินโดสี่สี่ห้าปีหลังเนี่ยรวย
ค่ะ
เหมือนกับไปลงเวียดนามไปเหมือนกับไปลงอินเดียนะ
ค่ะ
โอเค พูดได้ว่าอินโดมีศักยภาพที่จะเป็น ดารารายต่อไปเหมือนกันนะ
อืม
อืมนะแล้วก็ตลาดหุ้นก็อาจจะมีโอกาสเพราะคนมันเยอะ
ค่ะ อา
แล้วก็อีกดอยก็เลยมีบอกว่าไปอินโดบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณรู้เปล่าว่า ร้านสะดวกซื้อที่นั่นนะโอ้โหมันเยอะมากอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็กำลังพัฒนากำลังอะไรมีโอกาสที่จะซื้อของถูกอ่าอ่าเป็นว่าอย่างนี้อ่าเวียดนาม
อืม ค่ะ
เวียดนามนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงมากเพราะว่าพูดมาเยอะนะก็เป็นดาราอยู่แล้วตอนนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ไม่มีใครสู้ได้นะในเอเชียสิบปีที่ผ่านมาโต
กลับมาประเทศ ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีหนึ่งก็ประมาณ
อืม
เจ็ดจุดแปด ถ้าบวกปันผลอีกสามก็ สิบจุดแปด ก็เกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อา
ต้องถือว่าใช้ได้เลยนะปีละ
ค่ะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าโดดเด่นนะ นะถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านทั่วๆไปนะแต่ก็อินโดก็ยังเอ้ยเวียดนามก็เป็นอะไรที่แน่นอนอยู่แล้วนะผมเองก็ไปลงมานานแล้วด้วยนะ
อืม
เอาเป็นว่า จาก จาก เวียดนามมาไต้หวันไต้หวัน
ค่ะ
ไต้หวันนี่ก็เป็นอะไรที่ซูเปอร์สตาร์แต่ตัวเล็ก ตัวเล็กนะเพราะว่าเขามีคนแค่ ยี่สิบสี่ล้านคน
อืม
ยี่สิบสี่ล้านเองนะประเทศอย่างนี้เนี่ยถ้ามองเผินๆนะบอกไม่ต้องไปยุ่งหรอกไม่มีทางที่จะตลาดหุ้นจะดีเพราะมันเล็กเกินไปใช่ไหมแล้วก็คนน้อยเกินไป
อืม ค่ะ
ภูมิประเทศเล็กเกินไปเลย
อืม
แต่ปรากฏว่าโอ้โห
โอ้แต่เขามีหุ้นแบบใหญ่ๆเนาะระดับโลก
ไต้หวันนี่คนเขาเก่งมาก
เซมิอะไรอย่าง
เขาพัฒนามา ห้าหกสิบปีที่ผ่านมาเขาก็เป็นเป็นสุดยอดของ emerging market อยู่แล้ว
ค่ะ
นะเขาเป็นสี่เสือแห่งเอเชียอยู่แล้วเขาเรียกอะไรนิกอะนิกนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็มี อ่าอ่าเขาเรียกว่าเกาหลี ไต้หวัน
อืม
ฮ่องกง สิงคโปร์สี่สี่สี่นิก
ค่ะ นิช
นะนี่ใหญ่สุดเลย และโดดเด่นมากนะเกาหลีก็ไม่ต้องพูดถึงก็ไปไกล
ค่ะ อืม
เขาก็ไล่ตามเกาหลีมาไม่ได้แพ้เท่าไหร่ก็อาจจะแพ้นิดหน่อยเพราะคนเขาน้อยเขาไม่สามารถสร้างอะไรได้มาก
อืม
แต่ถึงวันนี้เขาก็ต้องถือว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็มีเทคโนโลยีขนาดถ้าขาดไต้หวันน่ะโลกก็จะรู้สึก เพราะว่า
ค่ะ
ที เอส เอ็ม ซี นู่นนี่ใช่ไหมตอน่นี้
ใช นะตัวเซมิคอนดักเตอร์นี่แบบ
กลายเป็นตัว จิ๊กซอว์ที่แบบว่าจะทำให้โลกพังโลกอยู่ได้เพราะว่าจีน
มันเป็น infra ของ tech ด้วยเลยเนาะอาจารย์อืม
อ่าจีนก็อยากจะต้องเอาใช่ไหมอเมริกาก็บอกไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็เป็นแบบคนอื่นก็ทำแทนไม่ได้เนี่ย
อืมอืมอืม
อย่านึกว่าเก่งนะอเมริกาเทคโนโลยีดีเหรอทำได้แบบทำไม่ได้
ค่ะ
เยอรมันเก่งทำไม่ได้ต้องไต้หวันโอ้โหคิดดูนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เติบโต สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเวียดนามอีก
ค่ะ
<laughs> นะสูงกว่าเวียดนามแต่ว่าอนาคตไปข้างหน้าไกลๆนี่เป็น
อืม
question mark เพราะว่าไต้หวันตอนนี้ก็เริ่มแก่ตัวเริ่มอะไรแล้วเขาอยู่ใน geopolitics ที่เหนื่อย
อืม ภูมิรัฐศาสตร์ที่หลายๆคน
นะไม่รู้วันไหนจีน
เล็งอยู่เนาะอาจารย์
จีนจะบุก แล้วคนกลัวนะตอนเนี้ย
ใช
ที่อเมริ่กา ที่ในฟอรัมของ investment นะการสัมมนาใหญ่ของนักลงทุนนานาชาติเนี่ยทั่วโลก
อืม
เขาบอกเลยบอกว่าตอนนี้พูดกันถึงเรื่อง geopolitics
อืม
ไม่ค่อยได้พูดหรอกเงินเฟ้ออเมริกาจะขึ้นจะลงจะลดดอกเบี้ยเขาบอกพูดน้อย
อืม
ที่พูดมากนี่คือ geopolitics เพราะว่า
ค่ะ
วันไหนที่จีนบุกยึดไต้หวันเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห
อืม
พูดง่ายๆว่าหุ้นจีนน่ะ
โอ้โหสะเทือน
ต้องเละตอนนี้ก็เละอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ฮ่องกงอ่ะเละตายเลยใช่ไหมเพราะไต้หวันไม่ต้องพูดถึง
อืม
ผังทั้งโลกอ่ะพูดง่ายๆเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขากลัวมาจีนมาเอเชียมาจีนมาประเทศที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
โอเคเอานะทีนี้ก็มาจีนละจีนนะจากไต้หวันก็มาจีนไปไต้หวันนี่สุดยอดนะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นะ
ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์
บวกกัน ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ามาจีน จีนเนี่ยแต่ก่อนเราก็คิดว่าจีนก็เหมือนจีนหมดอ่ะจีนเซี่ยงไฮ้จีนฮ่องกงจีนเซินเจิ้นอาจจะไปดูเนื้อในจริงๆเฮ้ยไม่ใช่
อืม แตกต่างใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ต้องแยกก่อน คือจีน local คือเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้น
อืม
นี่คือคนจีนเล่นกันเองต่างชาติเข้าไปน้อยเข้ายากเขาจะมีเรียก
ค่ะ
A share A share
A share ใช่ ลงเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ตอนนี้
อ่าปรากฏว่าไม่เยอะเท่าไม่เยอะเท่า
เออ ค่ะ
สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอ่าเซี่ยงไฮ้บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
แล้วก็เซินเจิ้นบวกสี่สิบสามพอๆกันเลย
ค่ะ
แล้วก็สี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อื
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ม
ต่อปีบวกปันผลเข้าไปเนี่ย ห้าหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่า reasonable นะเพราะดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ย
อืม
คุณลงทุนหุ้นได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งอย่างเงี้ยมันดีนะมันบวกบวกจากเงินฝากตั้งกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องถือว่านี่คือเศรษฐกิจประมาณอิ่มตัว
อืมอืม
ไม่ได้แย่มากแต่ไม่ได้โตเท่าไหร่แล้วอ่านะสำหรับจีนเซี่ยงไฮ้กับจีนเซินเจิ้นเนี่ยเขาเล่นกันเองเพราะตลาดหุ้นไม่ได้ตกมาเยอะอย่างที่เราคิดหรอกนะจริงๆเพิ่ม
ใช้ได้ ค่ะ อืม ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิบปีตัวที่หนักคือฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ในสิบปีเสียหายหนักมากเลย
โอ้ย
เหตุผลเพราะว่าคือฮ่องกงเนี่ยมันมี
ค่ะ
element อันนึงเพิ่มเข้าไปเพราะว่ามันมีต่างชาติมาเล่นผมว่ามโหฬารฝรั่งสมัยก่อนก็เข้าฮ่องกงเยอะเพราะมันศูนย์กลางทางการเงินใช่ไหมแล้วก็บริษัทใหญ่ๆของจีนเขาก็อยากลงทุนผ่านฮ่องกง
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นฮ่องกงเนี่ยเจ็บหนักเหตุที่เจ็บหนักเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเท่าไหร่หรอก
อืม
เศรษฐกิจจีนอาจจะอ่อนแอลงแต่ว่าไม่ไม่ได้ลงเยอะพวกเซี่ยงไฮ้อะไรต่างๆก็ยังไปได้หุ้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พังเนี่ยจริงๆอยู่ที่พูดตามตรงสีจิ้นผิง
อืม
เพราะว่าเขาเปลี่ยนนโยบายนะจากค่อนข้างฟรีเสรีโลกเสรีลงหนุนการลงทุนกลายเป็นกลับไปแบบสังคมนิยม
อืม อืม
อ่อนๆละใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมาเจ๋อตงไม่แรงเท่าแต่ว่าคล้ายๆกลับไปบอกไม่ได้ละถ้าปล่อยอย่างเงี้ยคน
ค่ะ ต้องเท่าเทียม
คนรวยรวยเกิน
อืม ค่ะ
คนจนจนเพราะฉะนั้นต้องเอาเงินคนรวยมาแจกคนจน
อืม
นี่แบบสังคมนิยมพอเริ่มทำปุ๊บบริษัทใหญ่ๆโดนก่อนเลยจ้ะ
ค่ะ อืม
และบริษัทอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นโรงเรียนเป็นอะไรแบบธุรกิจดีมากเลย
โรงเรียนกวดวิชาอืม
นะตอนนี้บอกโรงเรียนห้ามทำกำไร
ค่ะ
<laughs> คิดดูนะธุรกิจโรงเรียนเจ๊งหมดเลย
อืม
แล้วก็ถูกจนกระทั่งแบบแทบจะไม่เหลือซากที่ฮ่องกงยิ่งหนักเพราะว่าเขาบอกว่าฮ่องกงก็ต้องกลับมาเป็นแบบจีนอ่าใช่ไหมเสรีอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ล็อกเลยเข้าไปฝรั่งก็ตกใจเลยต่างชาติตกใจบอกตายใช่ไหมคุณเล่นมาตั้งเงื่อนไขอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียวสังคมอะไรต่างๆโดนหมดเกิดอะไรกระบวนการร่วมเด็กวัยรุ่นประท้วงทั่วฮ่องกงมากี่ปี
อืม อืม ค่ะอา
ส่วนไทยก็ตาม
ใช่
แบบเดียวกันเลยนะ
เหมือนโดมิโนเลยช่วงนั้น
เออเพราะฉะนั้นฮ่องกงก็ถูกฝรั่งขายทุกปีแบบไทยอ่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ไปไหนเลยสิบปีลบไปยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โหลบยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านั้นก็ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะเลวร้ายที่สุดในเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าประเทศกำลังถูกแม้สังคมกำลังถูกเปลี่ยนจากเสรีไปเป็น เผด็จการในฮ่องกงตอนนี้
อืม ค่ะ
นะคนฮ่องกงพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ละเพราะจีนไม่สนับสนุน
อืม
อ่ะ ต่อมาก็ไทยแน่นอน
มาที่ไทย
สิบปีที่ผ่านมานะตอนนั้นสีจิ้นผิง สิบเอ็ดสีจิ้นผิงนี่เป็นมาสิบเอ็ดปี แต่ว่าสิบปีที่ผ่านมาแสดงว่าผลของสีจิ้นผิงนี่เยอะมากนะ
ค่ะ อืม
ในฮ่องกงนะในจีนไม่เท่าไหร่ ในไทยสิบปีที่แล้วเราก็มีรัฐประหารอ่า
ค่ะ
ผมไม่รู้ใช้ป่ะนะว่าไอเหตุผลนั้นเนี่ยทำให้ ทำให้หุ้นไทยไม่ไปไหน
อืม
เพราะช่วงรัฐประหารเนี่ยต่างชาติก็ถอยเป็นแถวเลย
ค่ะ
ไอ้พวก ranking ทางด้านคอร์รัปชันอะไรเพิ่มสูง ranking ทางด้านนู้นนี่แย่หมดเลย
อืม
หุ้นไทยสิบปีที่ผ่านมาก็อยู่ภายใต้นี่แหละนะการรัฐประหาร ก็บวกนั่นยังบวกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ปีนึงสักจุดห้ากว่าจุดหก
ศูนย์จุดหกจุดห้า จุดหก ค่ะโอ้โฮ
เออ ซึ่งก็แทบจะไม่ได้อะไรใช่ไหม
น้อยมาก ค่ะ
นะ ฝรั่งขายทุกปีสิบปีละขายตั้งแต่รัฐประหารเลยถึงวันนี้ยังขายอยู่เลยเพราะว่ามันก็ยังไม่จบดีนะ
อืม อืม
อิทธิพลของรัฐประหารเนี่ยยังอยู่นะ
ค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นอะไรซึ่งทำให้ เละนะ อ่ะกลับมาเกาหลีเกาหลี อ่ะ
สิบปีที่ผ่านมา
สิบปีขึ้นมาบวกสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่าไม่เลวใช้ได้เพราะว่านี่คือสังคมอิ่มตัวไงปีละสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืมอืม
แบบจีนเลยแบบจีนที่เป็นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นเนี่ยเหมือนเกาหลีเลยคนแก่ตัวคุณก็ใช้ได้แหละคุณก็อะไรแต่ว่าอิ่มตัวคุณเจริญแต่ว่าอิ่มตัวใช่ไหม
ค่ะ อืมๆ
ก็อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือตอนนี้จริงๆเกาหลีที่เรายังโดดเด่นเพราะว่าเข้าไปใน อุตสาหกรรมบันเทิงนักลงนักร้องอะไร
อืม ซีรีส์อา
ทำให้เรารู้สึกว่าเกาหลีเจริญเจริญแต่ตอนนี้เหนื่อยใช่ไหมซัมซุงซัมซุงสมัยก่อนแข็งมากๆตอนนี้ คนที่แข็งไม่ใช่ซัมซุงละเป็นจีนเป็นเสี่ยวมี่เป็นอะไรใช่ไหมเกาหลีก็ผมว่าตอนนี้ดาวละเริ่มเริ่มเต็มนะ
อืม ค่ะ อืม ๆ
ญี่ปุ่นอ่าญี่ปุ่นนี่แปลกเลย
ค่ะ อาเพิ่งกลับมาดีเนาะ
แต่ญี่ปุ่นเน่ามาสามสิบปี
ค่ะ
พอหลังจากนั้นสิบปีหลังกลายเป็นกำลังกำลังปรับตัวได้ละชินโซอาเบะ
อืม
จากสังคมที่ conservative มากๆเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
liberal
อืมธนูสามดอก
อ่า สิบปีที่ผ่านมานี่กลายเป็นดารา เยี่ยมที่สุดรองจากอินเดียเนี่ยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกไปนะ
ค่ะ อืม
ได้ปีละสิบเปอร์เซ็นต์แบบทบต้นซึ่งดอกเบี้ยศูนย์เนี่ยกับศูนย์เนี่ยคุณได้สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปียังไม่รวมปันผลนี่ถือว่าสุดยอด
<chuckles> สูงมาก
คนที่ลงทุนตลาดหุ้นสิบปีที่แล้วของญี่ปุ่นนี่รับทรัพย์เละอ่านี่นี่เป็นอะไรที่
ค่ะ
แต่บทสรุปของทั้งหมดของผมก็คือว่าถ้าดูจากภาพตรงเนี้ย ก็มีไทยกับจีน ที่เหมือนกับเป็นคนป่วย
อืม
จีนนี่จริงๆก็ตลาดหุ้นไม่เท่าไหร่เพราะเขา control ในประเทศครับแต่ฮ่องกงเนี่ยเป็นตัวแทนของจีนจากสายตาของคนภายนอกเจ๊ง
ค่ะ
เป็นคนป่วย
ค่ะ
ไทยนี่จริงๆไม่ถึงกับติดลบแต่ก็ป่วยเพราะเรานิ่งมาก่อนหน้ามันไม่ได้ดีมาตลอด
อืม
แล้วก็เศรษฐกิจก็เริ่มแย่แล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่า
อืม ค่ะ
ของเราก็แบบฮ่องกงมีประท้วงของคนรุ่นใหม่
อืมอืมอืม
คนแก่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
นะระบบยังไม่ดีแล้วไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าเราไม่มีอำนาจที่จะไปแก้นะ
โอเค ค่ะ อืม
มันมันเป็นอย่างนี้คือไม่รู้ทำไงจะเอา
โอเค ค่ะอ่ะ
ข้อสรุปแบบนี้ไม่มีเวลาครับ
ค่ะ อ่ะไม่มีเวลาเอาเป็นว่าอาจารย์โฉบให้เห็นภาพทั้งหมดละนะคะในการไปพิจารณาตัดสินใจก็ลองดูทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะคะ
ครับครับอืม ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะอาจารย์พักสองสัปดาห์เนาะติดภารกิจเดี๋ยวกลับมาเจอกันหลังจากสองสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ